สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบอร์ทุกท่านที่เข้ามาหาชมส่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนเที่ยงๆเนาะ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ามีไผอยู่ต้นหนาเนี่ย จะเอเฮ็ดหยังแล้วนะ เพิ่นเฮ็ดบ่าวยังบ่แล้วอยู่น้องบอมพี่น้องเอ้ยแต่เช้าๆเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น ยังบ่แล้วไปกินข้าวปะไปเบิ่งน้ำกันว่าเมนูสิเพิ่นกินข้าวมีหยังแหน่แล้ว ที่น้องคำอยู่ ก็คือว่าเฮือนหญ้าเฒ่าพี่น้อง อันนี้นะ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้อยู่แล้วเฮาเลยเอาน้องไอคิวน่ะ ไปแค่อู่อยู่ในหัน หรือว่าเพิ่นตื่นนอนงอแงจังไดเฮาก็พาลงเมื่ออาบน้ำพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาเบิ่งว่าสิเพิ่นกินข้าวกับหยังเนาะ แดดแฮงแฮง แดดแฮงขนาดเลย พี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าสิเพิ่นกินข้าวกับหยัง
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
ป้าสิเพิ่นกินข้าวพี่น้อง
ต้มไก่ได้ต้มไก่ใส่หม้อไม่ได้ใส่ซ่าเลยพี่น้อง
<laughs> ต้มไก่ใส่หม้อวะ
สวัสดีพี่น้องข้าวเด้อ ต้มไก่ต้มไก่
ต้มไก่พี่น้องเอ้ยกินกับบ่หอมพี่น้องพี่น้อง
เด้อ
<laughs> หิวข้าวแห้งพุ่นน่ะวะ
งานด่วน ที่สดนอนเย็นจับวะ
เพิ่นหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
งานด่วน ถึงลงก่อน
ถึงโลงศพบ่ บ้านใด เออบ้านเตาโบมพี่น้อง
หัว
บ้านเตาโบม
โอ้แรงเมื่อยแล้ว
<laughs>
ที่เราไปด้วย
เพิ่นสิไปส่งโลงศพอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าเลย
โอ้ย
<laughs>
ด่วนโพด
เจ๊ปู่กินอะไร
จำดูจำแจ้วหยอมแจ้ว
อืม มาแล้วก็เฮ็ดใหม่
พักน้ำแกง
<laughs> กินข้าวตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยจนสิบ่ายได้นี่นะ สิเข้าบ่ายโมงนะ
ปล่อยว่าเป็นบ่ทันเพจมาแต่เลยใหม่
ม่วนเนี่ย
บ่ายโมง
แม่นบ่ายโมงแล้ว
เรื่องใหม่ก็ม่วนแน่แน่หิวข้าว บัดนี้หิวหัว สั้น
พอแล้วสีลายๆมันสีอ้วนอู้
ตอนนี้อยู่โดน ยันพี่น้องอยากนะ
ยังพี่น้อง
ยังสองคนบัดนี้ จะเพิ่นพาไปส่งงานลงศพพี่น้องเอ้ย พาไปส่งลงศพ เขาจะแก่ยังซะ ไผหยา
เงินหาบ่เนี่ย เอาขอยบอกว่า8,000
ยังแต่พอน้องไอคิวบัด พากันพาว
มัดไหมคอยไว้
งานออก บ่ยากดอกคันน้องไอคิวให้นะให้น้องบอมขับรถนะเฮาก็ลงไปกับน้องบอมสามคน
ไปใส่นะ
เออพาเพิ่นลงอาบน้ำเด้ เพิ่นยังบ่ทันได้อาบน้ำ
แล้วเนี่ยนี่กินตะคิวทำ
อืม <laughs> บ่ลืมซ้ำใหญ่เฮ้ยเจ้าคือบ่กินทางเจ้านี่
มากินกินข้าว
ลืมเลย
อิ่มเหรอ
แน่
กินแล้วเธอหนึ่งไปที่ช่องเลย
อันนี้เพิ่นถือข้าวขึ้นมากินบัดเพิ่นลืมกินเลย
ก็สามคาบเรากินข้าว
มื้อนี้นะอันกินแล้วเดี๋ยวกระเพาะขึ้นไปสิว่า น้ำอ้อยไปทางใดเลย อย่าเลย ไป เก็บ
มากินไม่จับ
เออบ่แล้วก็จังสิกิน เอาไว้ลงซบเอาเองเลย อันทั้งน้องบัวถ่าพอแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ บ๊อบกล้วยน้องไอ้เด้อบ๊อบ
เจ้าใส่จะได้เอาไป คือคุณมา
200เลยแหละ
50มันถือพันเท่าไหร่วะ
1,050 แพ้ก็สาม
เข้าหา
ก็หา
1,250เออเอา50แทนกันแล้ว แม่นบอกจ้ะ
ว้าว ก็จะหา
เอาเปลี่ยนเอารถคันนี้บ่บัด
50ก็มีงานหรือไม่มีงาน
เพิ่นสิไปส่งลงศพพี่น้อง
เด็กยิงปืนเด้
ยิงปืน
ไปเที่ยวแล้ว
มันไปใช้บริการเด็กหญิง
เป็นอะไรอาการกินและยานะ
ก็กินข้าวแรงจ้ะ
ยาให้กินแสลงโอ้
ไป งาน ไปหมดแรงไปเที่ยว
ไปปลูกไปเอาน้ำบ่ เออ
บ่หรือเปล่า
อะไรมาพูดไป
ถ้าน้ำมาพอบ่
ก่อนเลย
เออ
ไปเสียไปเสียนะ
อืม
ขี่รถง่ายเป็นกบ
โอ้ยเดี๋ยวเจียน้ำมันรถ ไปยังหลายคัน
น้ำมันรถก็แพงเนาะ
น้ำมันแห้งกับแพง
น้ำมันหนึ่งกับเพก
ของแท้เนี่ยได้ขีดหนึ่งกับน้อยนึง
เออเพิ่นเฮ็ดเฮาพะมีมาก็ได้แต่ส่ำนี้ว่านี่นะ
สวรรค์ตะกี้มันรถจักรเลยต้นตะกี้กูยังหามเสียรถใหญ่ รถจักรก็ไม่กลัว
อือฮึ
บ่แม่นน้ำมันแพงลิตรหนึงกับลิตรหนึงคือเก่ารถเจ้ากินหลาย
<laughs>
แม่นความลา
เบิ่งเด้อแม่ไป
คือลิตรหนึงก็ได้ลิตรหนึงคือเก่าลิตรก็ซ้ำเก่า
แม่
อืม
ตักตักเจ้าข่าว
เออเออ
อัน รถคือเก่ากินหลาย
อ่าปาดอีหยังอีกแล้วนั่นน่ะ
เป็นเฮ็ดแบบแป๊ะกันเนี่ยเฮ็ดแบบบางคมกว่ากัน
เห็นเจียได้ต้นใส่ใบมันต้น
โอ้ยมันครึ่งนะ
นี่มาตัดตรงนี้
อันตรายลงขางลุมเด้อ
กินเจียแตกมันตะย้านอีกนะ
คันเพ่งบ่อยู่มันสิไหลมันอยู่
แม่น่ะแหละ
พัดลม
บอมไปทางไหนล่ะไปเบิ่งคนน้อยกับพี่น้อง ระวังเด้อ ให้น้องบอมกล้วยน้องถาพี่น้อง หลับแล้ว ตื่นบ่ตะกี้น่ะ อ๋อ ตะกี้น่ะตื่น